คิมเบอร์ลี่เปิดใจ ปมถูกฉกกระเป๋าหรู เจอถามเชื่อมโยงคดีแอนทองประสม นางเอกสาวชื่อดัง คิมเบอร์ลี่แอน โวลเทมัส สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าคดีที่โดนขโมยกระเป๋าแบรนด์หรู 4 ใบ มูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาท เหตุเกิดเมื่อเดือนธันวาคม 2564 โดยจะเดินทางเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันพรุ่งนี้ วันที่ 2 สิงหาคม เพื่อสืบสวนใหม่อีกรอบ รวมถึงเผยความรู้สึกว่าเข้าใจหัวอกแอนทองประสม นักแสดงรุ่นพี่เป็นอย่างดี หลังโดนลูกน้องคนสนิทขโมยทรัพย์สินและเงินสด มูลค่ารวมเกือบ 20 ล้านบาท แต่ไม่สามารถลงรายละเอียดได้ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่ โดยบอกแต่เพียงว่าสนิทกัน อัปเดตเรื่องกระเป๋าแบรนด์หรูที่โดนขโมยไป 4 ใบ ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ความคืบหน้าตอนนี้ต้องไปถามตำรวจค่ะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการสืบสวนอีกรอบหนึ่ง คิมก็รอมาตลอดเลยค่ะ พอมาถึงวันนี้ก็น่าจะคืบหน้าอีกนิดหนึ่ง แต่ว่าคิมอาจจะลงรายละเอียดให้ไม่ได้ พอจะรู้ตัวคนร้ายแล้วใช่ไหม งั้นถามตรงๆว่าเป็นคนเดียวกับกรณีของพี่แอนหรือเปล่า ในส่วนตรงนี้คิมอาจจะพูดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็รายละเอียดอาจจะพูดไม่ได้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องสืบต่อ เดี๋ยวเร็วๆนี้คิมจะต้องเข้าไปที่สน.อีกรอบหนึ่ง ในวันพรุ่งนี้ วันที่ 2 สิงหาคม เวลา 10 นาฬิกา ที่สน.ทองหล่อ แหล่งข่าวใกล้ชิดให้ข้อมูลมาว่า คิมรู้จักกับคนที่ขโมยของพี่แอน รวมถึงเคยให้ความช่วยเหลือและให้เขาไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวด้วย ก็สนิทกันค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าต้องให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนต่อไป เริ่มเห็นทิศทางบ้างไหม ว่าน่าจะจับตัวคนร้ายได้แล้ว จากที่ก่อนหน้านี้ เรื่องเหมือนดูจะเงียบไป ในเคสของคิมมันไม่มีพยานหลักฐานอะไรค่ะตอนนี้ ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสืบสวนต่อไป มีความหวังว่าจะได้กระเป๋าคืนไหม คือเอาจริงๆ คิมทำใจมาได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ แต่พอมาอันนี้มันก็กระแทกใจใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งต้องขึ้นอยู่กับทางตำรวจแล้วค่ะ ว่าเขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน ล่าสุดเห็นลงรูปคู่พี่แอนในไอจีบอกว่าเข้าใจหัวอกเลย เข้าใจแบบคิมก็ได้เจอกับพี่แอนนะคะ คือแทบไม่ต้องพูดกันเลย มันมองตาแล้วรู้เลยว่าเขาคิดอะไร ตอนที่เห็นมูลค่าทรัพย์สินของพี่แอนที่สูญเสียไป ขนลุกเลยไหม คิมขนลุกเลย ช็อกมากหลายหลายอย่าง คือช็อกมากเหมือนกัน มันเลยทำให้เราย้อนกลับมากระแทกใจ กับเรื่องของเราก่อนหน้านั้น ทั้งที่เอาจริงๆคิมก็เกือบลืมไปแล้ว ตอนนี้เลยกลายเป็นระแวงคนใกล้ตัวไปหมดเลยไหม ระแวงค่ะ บอกได้เลยว่าตอนนี้จิตใจไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่ แต่คิมขอให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน ให้ทุกๆคนดูแลทรัพย์สินของตัวเองให้ดี แล้วอย่าไว้ใจใครให้เข้ามาในพื้นที่ของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่ save ตัวเองได้ดีที่สุด สุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเอง ถ้าจับตัวคนร้ายได้ เราจะเอาเรื่องถึงที่สุดเลยไหม ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายค่ะ